สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอุ้ยงัวผลมาละล่วงครับผมขออภัยหลายๆครับขอโทษหลายๆ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งควายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เรียกร้องมาครับ ถ่ายทำซ้ำให้เบิ่งอีกแนวว่าสั่น ถ่ายคักๆใต้ใกล้แนวว่าสั่นครับผม นี่ใกล้ๆจะจ่อกันนะครับเด้อ เป็นควายลูกแรกเด้อครับนี่ ตัวแม่เพิ่นสมไว้แล้วเนาะครับเนาะโค้มโตครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งพอพันธุ์เนาะครับเนาะ ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดีอยู่ครับ ควายแม่นี่ นะครับลูกเพิ่นลูกตัวผู้เด้อครับเด้อ มีตาแต้มแจ่มจ้ำมีแมงกระเบียจับใต้ตาอ่องคอสามอ่องดีอยู่ครับผม ตัวลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ ควายแม่นี่ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกสุดยอดนะครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นก็มีอ่องคอสามอ่องคือกันเนาะครับเนาะ นั่นครับอ่องคอแตกออกมา สำหรับแฟนเพจแฟนครับเน้น ควายที่มี อ่องคออยู่สามอ่องเนาะครับเนาะ ควายแม่นี่ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการครับนี่ นั่นนะครับอ่องคอเพิ่น อยู่ใกล้ๆติดๆเลยนะครับเนาะ สิถามว่า ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดีบ่ อ่องคอมีคือแม่บ่นั่นแหละครับผม ตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะอ่องคอแตกออกมาเป็นสาม อ่องพอดีครับผม ก็มีแต่แต้มแต้มแจ่มจ้ำแล้วก็มี แมงกระเบียจับแต่ตาเนาะครับเนาะ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์เข้าท่าครับนี่ ตัวแม่เพิ่น สมไว้แล้วครับมีพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับเนาะเดี๋ยวสิ คลิปนี้ก็สิเปิดราคา ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพอพันธุ์พร้อมนะครับเด้อ เมาไปเบ็ดเสร็จได้พอพันธุ์ไปน้ำครับนี่ ในราคาเปิดไว้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ นั่นนะครับผม เดี๋ยวยังไปเบิ่งตัวผู้เนาะครับเนาะ นั่นครับตัวแม่เพิ่น จิมิเพิ่นเขาทานะครับเนาะ ใส่เลือดมาดีนะครับแนวนี้ ตัวแม่เพิ่นก็สิอยู่ในเกณฑ์ร้อยสามสิบห้าเนาะครับเนาะ ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ประมาณนี้แหละครับผม พูดนะครับจิมีเพิ่น จิมีเพิ่นเขาทาดีนะครับเด้อ พูดนะครับ ออกสีชมพูนะครับเนาะ เบิ้งตัวลูกคนบ้านครับ เบิ้งตัวลูกอีกทีหนึ่งอ้าว จังไปเบิ่งตัวผู้เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นสม ที่เพิ่นสมไว้จังไปเบิ่งน้ำกันครับนั่นครับเข้ามาใกล้ๆแล้วกันครับ นะครับอ่องคอเพิ่น อ่องคอแตกออกมาดี ทั้งท้องเพิ่นทั้งจีมีเพิ่นออกสีชมพูนะครับท้องเพิ่นออกสีชมพูนะครับเนาะ อย่างน้อยๆแม่ควายแม่นี่ก็ มีสายเลือดกลมแน่นอนนะครับนี่ เปิดไว้ก็ ย้ำราคาเนาะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับบรรทายเพิ่นจีมีเพิ่น จังไปเบิ่งตัวผู้น้ำกันครับ ผู้ตัวผู้เพิ่นนอนอยู่น้ำเพิ่นครับผม นี่นะครับเนาะ ตัวผู้ฟอพันธุ์เพิ่นตัวใหญ่นะครับเนาะ พูดนะครับ เปิดไว้สามตัวนี่แหละครับซื้อสามได้สี่เนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นผสม ผสมมาเรียบร้อยนะครับเนาะพอพันธุ์ตัวนี้แหละครับผมที่สม นี่ครับ สามตัวนี้นะครับนะ เน้นถ่ายทำซ้ำให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี และแฟนคลับครับผม นี่นะครับราคาบ้านๆครับผม ราคาบ้านๆราคาแสนมิตรภาพนะครับเนาะ สามตัว สามตัวนี่แสนน้อยๆเนาะครับเนาะ นี่ครับสามตัวนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี เรียกร้องมาอยากเบิ้งซ้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าก็จัดให้ทันทีแล้วครับ พูดนะครับตัวผู้ นี่ครับสามตัวนี้นะครับเนาะ พิเศษพิเศษโอกาสดีนะครับซื้อสามได้สี่นะครับนะครับเนาะ ส่งฟรีอีกต่างหากทั่วภาคอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ภาคอีสานบ้านเฮา ส่งให้ฟรีครับผม ในราคาแสนมิตรภาพครับผม บ่แม่นจับต้องได้อย่างเดียวนะครับเด้อ ซื้อได้ง่ายๆครับผม ในราคานี่สามตัวนะครับเนาะ ไปหาเอาจากตลาดก็บ่ได้ครับผมราคานี่ ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้ได้ครับ อันนี้จากทงไฮทงนาจากเจ้าของโดยตรงนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม ขึ้นมักอยากได้ด่วนนะครับเด้อ โทษก่อนได้ก่อนคือเก่าครับส่งฟรีอีกต่างหากนะครับเนาะในราคาที่เปิดไว้ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ